สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ถึงคนบนฟ้า เป้ยเคลื่อนไหวซึ้งถึงเพื่อนรักผู้ล่วงลับ หลังตั้งใจทำสิ่งนี้ให้แตงโม นักแสดงสาวตัวแม่เป้ยปานวาดเคลื่อนไหวซึ้งถึงเพื่อนรักผู้ล่วงลับ หลังตั้งใจทำสิ่งนี้ให้แตงโมจนสำเร็จลุล่วง หลังจากที่เป้ยปานวาดเหมณีตัดสินใจรับหน้าที่ในการสานต่อบทจันในละครเรื่องคุณชาย แทนแตงโมนิดาที่แฟนละครต่างจับจ้องว่าเป็นใครที่จะมารับบทนี้ โดยล่าสุดเป้ยก็ได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า ในตอนแรกแผนเดิมของเธอคือตั้งใจพักงานละครอีกครั้งเพื่ออยู่กับลูกๆ ซึ่งล่าสุดสาวเป้ยได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านไอจีส่วนตัวระบุว่า ถึงคนบนฟ้า แอทไซน์ เมลอน Official วันนี้ละครจะออกอากาศเป็นวันแรกแล้วนะ เราไม่รู้ว่าจะทำได้ดีแบบที่โมวาดไว้หรือเปล่า แต่เราทุ่มเทพลังกายพลังใจ พยายามอย่างยิ่ง และเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ท่ามกลางความกังวล ความกดดันต่างๆ เราพยายามก้าวผ่านมันไปได้ เพราะมีโมเป็นแรงใจ บวกกับความตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยมที่เราทำให้โม ด้วยระยะเวลาที่กระชั้นชิด พี่หวอกำกับเก่งมากๆเลย พี่หวอจะคอยบอกและคอยสอนให้เราตีความบทจันทร์ว่าควรจะออกมาในรูปแบบไหน ตรงๆก็น่ารักมากๆ คอยให้กำลังใจเรา ส่งอารมณ์ให้ สู้ไปด้วยกัน ทำให้เราเข้าถึงบทบาทแม่ลูกได้เร็วมาก และยังมีพี่แท่ง พี่หมวย ที่มานั่งต่อบทยาวๆกับเราเสมอ แม่ตะ พี่ต้น พี่บอย พี่หนู ทีมงานนักแสดงทุกคน พวกเราคิดถึงโมนะ การจากไปของโมมันทำให้หัวใจของใครหลายๆคนเจ็บปวด และคาดหวังอยากจะได้ดูผลงานชิ้นสุดท้ายของโม ตัวเราเองก็เป็นคนหนึ่งในนั้นเช่นกัน บทจันนี้เหมาะกับโมมากนะ ความเป็นแม่คนหนึ่งที่ทำทุกๆอย่างได้เพื่อลูก เราเชื่อว่าถ้าโมเล่น โมจะต้องถ่ายทอดออกมาได้ดีมากแน่ๆ และเราก็รู้สึกเหมือนกับใครหลายๆคนที่อยากเห็นโมเล่นบทนี้ โมถ้าโมได้เห็นได้มองอยู่บนนั้น เราขอบคุณพี่บอย พี่ป้อน ที่ไว้ใจเราทำให้เรามีโอกาสได้สานต่อบทจันทร์เพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับโม เราปรารถนาว่าโมจะชอบมันนะ สุดท้ายเราอยากให้โมมีความสุข ไม่ต้องมีห่วง ไม่ต้องมีกังวลอะไรอีก หลับให้สบาย เป็นนางฟ้าอยู่บนนั้น โมจะอยู่ในใจพวกเราทุกคนตลอดไป แฮชแท็ก คุณชาย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ